นายบุญชัยโชควัฒน์ประธานกรรมการบริษัทสหพัฒนพิบูลจำกัดมหาชน เป็นประธานในพิธีมอบทุนการศึกษาให้กับบุตรธิดาของพนักงานและบริษัทในเครือประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จำนวน สามร้อย ทุน โครงการสนับสนุนทุนการศึกษาบริษัทสหพัฒนพิบูลจำกัดมหาชน SPC มุ่งสนับสนุนทุนการศึกษาให้แก่บุตรธิดาของพนักงานบริษัทและบริษัทในเครืออย่างต่อเนื่อง โดยในครั้งนี้นับเป็นครั้งที่ สิบเอ็ด โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้ผู้ที่กำลังศึกษาเล่าเรียนแต่ขาดแคลนทุนทรัพย์ได้รับโอกาสในการศึกษาเล่าเรียนอย่างเต็มที่ นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ รองประธานกรรมการบริษัทสหพัฒนพิบูลจำกัดมหาชน เปิดเผยว่า สหพัฒนพิบูลมุ่งมั่นที่จะดูแลพนักงานและเล็งเห็นถึงความสำคัญของการศึกษา ทางบริษัทจึงได้จัดให้มีการมอบทุนการศึกษาในทุกปี เพื่อสนับสนุนส่งเสริมในเรื่องของการศึกษา เด็กที่ได้รับทุนอยากให้ตั้งใจศึกษาเล่าเรียน เพราะการศึกษาเปรียบเหมือนการลงทุนที่คุ้มค่าที่สุดในชีวิตที่จะทำให้ประสบความสำเร็จต่อไป
เรามองว่า พนักงานก็เสมือนกับครอบครัวของเรานะครับ เพราะฉะนั้นถ้ามีพนักงานที่อาจจะมีภาระในเรื่องของลูกหลานในด้านการศึกษา นะครับ มีความเดือดร้อน ทางบริษัทก็จะมีการจัดมอบทุนการศึกษาให้ทุกปีนะครับ ปีนี้ก็ทำมาเป็นครั้งที่ สิบเอ็ด นะครับ ก็เป็นความพยายามในการที่จะช่วยแบ่งเบาภาระให้กับพนักงานที่เป็นผู้ปกครองนะครับ แล้วก็ยืนยันว่าเราอยากส่งเสริมสนับสนุนเรื่องของการศึกษา